คืนที่ผ่านมา ประชาชนในจังหวัดสงขลาได้เฝ้าติดตามปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวง หรือพระจันทร์สีเลือด แม้ว่าสภาพอากาศจะมีเมฆปกคลุม และฝนตกปรอยๆ ทำให้มองเห็นได้เพียงบางจุดและไม่ชัดเจน ที่ศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์นครหาดใหญ่ สามารถมองเห็นปรากฏการณ์นี้ได้ค่อนข้างชัดเจน โดยดวงจันทร์เริ่มเข้าสู่เงามืดตั้งแต่เวลาประมาณ 23 นาฬิกา และถูกบดบังเต็มดวงตั้งแต่เวลา 00.31 นาฬิกา ถึง 01.53 นาฬิกา ก่อนจะกลับสู่สภาพปกติในเวลา 03.55 นาฬิกา สำหรับปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงครั้งถัดไปในประเทศไทย จะเกิดขึ้นในช่วงเย็นวันที่ 3 มีนาคม 2026